สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะเบลก็มากับน้องกระปุก ไม่ได้เกี่ยวกับพวกหนูเลย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวเลยคือไม่ได้มีอะไรพี่เบลมาถ่ายคลิปเฉยๆไปก่อนไปก่อนคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับพวกหนู
ทำอะไรกัน อ๋อนี่นี่อีกตัวหนึ่งยอมเลย ไม่ยอมเลยฮะ
ไปไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวก่อนก็อย่างที่บอกเนาะว่ามากับเม่นยักษ์กระปุกนะคะทุกคนซึ่งจริงๆอ่ะเบลจะมาทำข้อเสียของกระปุกเนี่ยแหละแต่เบลคิดว่าทำข้อเสียไปก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเพราะว่าทุกคนคงไม่ได้คิดจะเลี้ยงกระปุกอยู่แล้วเนาะงั้นเบลก็เลยคิดว่าเปลี่ยนดีกว่ามาทำ สิบ fact about เม่นยักษ์กระปุก ข้อที่หนึ่งนะคะทุกคนก็คือน้องมีหนามนะคะอันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้น้องเม่นก็ต้องมีหนามอยู่แล้วแต่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าเนี่ยทำไมเบลถึงอุ้มกระปุกได้ไม่เจ็บเหรอเนี่ยหนามเนี่ยเบลจะบอกว่าเจ็บนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากเนาะเพราะว่าหนามตรงเนี้ยเนี่ยหนามที่ทุกคนเห็นยาวๆฟูๆเนี่ยนะคะคือก็เป็นหนามที่เจ็บแหละแต่ว่าเป็นหนามที่อ่อนไงเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมบี้ได้เห็นไหมโค้งได้อุ้ยไม่ได้โดนทิ่มอะไรนะคะแต่ว่าหนามที่เจ็บจริงๆเนี่ยคือหนามที่อยู่ตรงนี้มากกว่าเนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ยแหลมๆเนี่ย
เนี่ยเนาะเห็นเห็นชัด่เลยข้างตรงกลางเนี่ย
ใช ข้างในเนี่ยเจ็บมากกว่านะคะ
มา
หรือเราขึ้นไปถ่ายข้างบนดีวะ
มันมันข้างบนก็ได้
มาเอา
เมนยักษ์กระปุก
สรุปก็คือหนามของเม่นนะคะเอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวนะคะไม่สามารถทำอันตรายแบบจู่โจมได้ attack ไม่ได้นะคะ defense ได้อย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ภาษาก็กลายเป็น
เก่ง
<laughs> เกม
ข้อที่สองนะคะกระปุกนะคะเป็นเม่นยักษ์สายพันธุ์แอฟริกานะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คืออันนี้เลยนะคะทุกคนดังนั้นนะคะไม่ผิดกฎหมายหรือพรบคุ้มครองสัตว์ป่าในประเทศไทยนะคะเห็นมีคนคอมเมนต์หลายคนแล้วว่ากระปุกผิดกฎหมายนะไม่ผิดนะคะทุกคนเบลซื้อมาแพงเนาะส่วนเม่นที่ผิดกฎหมายก็คือเป็นเม่นไทยเนาะมีชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้เลยค่ะดังนั้นเนี่ยขอความกรุณานะคะ พี่ตำรวจไม่ต้องมาหาเบลนะคะตัวนี้ถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ผิดกฎหมายทั้งในประเทศและนอกประเทศเลยนะครอบครองได้โดยไม่ต้องมีใบเลยค่ะข้อที่สามเม่นยักษ์กินได้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคนคือกินผลไม้ได้กินเนื้อได้กินขยะได้ <laughs> แต่เบลก็ไม่ได้ให้ขยะเนาะก็คือแบบก็คือกินของเหลือของเราได้นะคะแต่ว่าก็เลี่ยงๆอาหารที่มีการปรุงรสละกันเนาะก็กินดิบๆได้หมดอะทุกคน ใบมุ้งใบไม้กินได้หมดเลยนะคะดังนั้นกระปุกก็จะอยู่ง่ายกินง่ายนะคะแต่ว่าถามว่าของชอบจริงๆก็คือข้าวโพดนะคะทุกคนเจอกระปุกนะคะก็สามารถที่จะเอาผักหรือผลไม้อะไรก็ได้นะคะมาให้กระปุกกินได้ไม่อั้นเลย เนาะพุงจะแตกแล้วไม่เคยอิ่มข้อที่สี่นะคะเม่นยักษ์แอฟริกาเนี่ยเป็นมิตรมากๆเลยนะคะทุกคนดูสิเนี่ยมิตรไหมกระปุกเนี่ยเขาชอบให้จุ๊บนะคะดูนะปุ๊ก
อืมรักกันรักกัน
เห็นไหมคะเขาจะเขาจะชอบให้จุ๊บนะคะเนี่ย อยู่
น่ารัก น่ารักตลอด
อืม ครับรักปุกเหมือนกัน เนี่ยเขาก็ลูบขนลงนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายแล้ว เดี๋ยวเบลก็ลูบขนได้แล้วจับขนได้นะคะ ไม่เคยทำอันตรายน้องๆสัตว์ตัวอื่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเห็น หรือเป็นแมว หรือเป็นหมา เป็นแพะแคะ เป็นเมียแคท เป็นหนู ไม่เคยทำอันตรายเลยนะคะ หนามนี้ไม่เคยเจ็บเลยนะ พี่กระปุกเขาค่อนข้างที่จะกลัวน้องเจ็บพอสมควรเนาะ จะไม่แบบว่าไม่เคยที่จะเอาหนามชั้นในไปโดนน้องเลยทุกคนข้อที่ห้านะคะ เม่นยักษ์เป็นสัตว์กลางคืนนะคะ ทุกคน แต่ว่าที่เห็นกระปุกตื่นในตอนกลางวันเนี่ย เพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกป้อนไง ดังนั้นเนี่ยสัญชาตญาณตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเนาะ เขาก็จะสดใสโลดเต้นกลางวันนะคะ กลางคืนเขาก็จะหลับเหมือนคนปกตินะคะ แต่กระปุกนี่จะหลับทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้าไม่เอาออกมาเล่นก็คือไม่ไม่ตื่น นะคะ <laughs> แต่ถ้าเป็นสัญชาตญาณที่เขาควบคุมไม่ได้อย่างเช่นเรื่องของสายตาอะไรแบบนี้ทุกคน ถ้าเขาไปอยู่ในแดดจ้าๆหรือไปอยู่ในตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ถ้าไปอยู่กลางแดดบางทีก็จะมองไม่เห็นนะคะ อะไรแบบนี้ทุกคนก็จะยังมีสัญชาตญาณอยู่เนาะเขาเป็นสัตว์ป่านะคะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง สายตาค่อนข้างฝ้าฟางใช่ไหมไอตูด ไอตูดกระปุก ข้อที่หกนะคะ กระปุกเนี่ยเป็นลูกครึ่งด้วยนะทุกคน เป็นลูกครึ่งเม่นยักษ์แอฟริกาธรรมดานะคะ กับเม่นยักษ์แอฟริกาเผือกนะคะ ทุกคน ดังนั้นเนี่ยขนของเขานะคะ ก็จะมีสีขาวแซมนะคะ ถ้าเกิดเป็นเม่นแอฟริกาปกติเนี่ยจะไม่ได้ขาวขนาดนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะขาวเห็นปะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขาวนะ ตรงเนี้ยเขาจะดำเลย ดังนั้นพอมีถ้าเกิดมีลูกเนี่ยก็สามารถที่จะลุ้นลูกเผือกได้ด้วยนะ เผื่อจะได้สีขาว ถ้าสีขาวก็จะแพงขึ้นอีกเนาะกระปุกเอาลูกเผือกนะครับ ลูกเผือก
กระปุกยังไม่มีแฟนเลย จะไปเอาลูกมาจากไหน พี่เบลกระปุกยังเด็กอยู่เลย แฟนก็ไม่มี ไม่มีใครรักปุกเลยอ่ะ
แฟนหนูนี่แพงนะ
แฟนหนูมันแพงแล้วก็หายากด้วย อดทนหน่อยนะครับ เข้าใจ ข้อต่อมานะคะ คือข้อที่เจ็ดนะคะ ทุกคนกระปุกของเราเนี่ยขี้หงุดหงิดมากๆเลยนะคะ ไม่เบลไม่รู้ว่าเป็นเพราะนิสัยหรือเป็นสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้วเนาะถึงกระปุกจะเป็นมิตรก็ตามนะคะ แต่เขาเนี่ยจับนิดจับหน่อยไม่ได้นะ ค่อนข้างแบบถ้าจับไม่ถูกเวลาไม่ถูกจุดเนี่ยเขาหวงตัวเหมือนกันนะแล้วก็จะทำเสียงแบบ ไม่เชื่อลองดูนะคะ ไปแล้ว
ไปเลย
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 ไปเลยเอาขอโทษ
ก็มาสู่ข้อมาสู่ข้อต่อไป
ข้อที่แปดกระปุกเนี่ยชอบให้เกาคางนะคะ นี่ปุกคะ เห็นไหม
ก็ดูดดูดมือ
อืม
ทำอะไรอ่ะดูดเหรอ
จะเลียๆคือจะเกาคางอ่ะจะเกาได้นานนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดลูบเขาก็จะเป็นแบบแกะ ไม่ชอบนะคะก็คือชอบให้เกาคางเกาได้ถึงใดถึงกันเลยใครเจอกระปุกก็มาเกาคางกระปุกได้นะคะกระปุกก็จะเลียๆไม่แล้วก็แทะนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เจ็บค่ะข้อที่เก้านะคะทุกคนถ้ามีอาหารเพียงชิ้นเดียวเนี่ยเขาขี้หวงมากๆเลยนะคะทุกคนคือจริงๆอันนี้เบลว่าไม่ใช่แค่กระปุกหรอกเบลว่าสัตว์ทุกชนิดนะคะถ้าเกิดมีของอยู่ชิ้นเดียวแล้วเป็นของตัวเองที่ถือไว้แล้วอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าไม่ให้คนอื่นกินเนาะกระปุกเองก็เหมือนกันนะคะคือถ้ามีหลายๆชิ้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเนาะใครอยากกินชิ้นอื่นก็กินไปแต่อย่ามากินชิ้นที่อยู่บนมือฉันเด็ดขาดจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะนี่นอนแล้วนี่
นอนแล้วเหรอลูก
นอนแล้วจุ๊บหน่อย
อืม
อ่ะ หน่อย
อืม
ข้อต่อมานะคะก็คือข้อสุดท้ายนั่นเองก็คือกระปุกเนี่ยเป็นสัตว์ฟันแทะนะคะทุกคนที่ตัวใหญ่มากๆเลยถ้าถามว่า พลังทำลายล้างของกระปุกเนี่ยประมาณไหนนะคะก็จะเหมือนกระต่ายเลยนะคะทุกคนชอบกัดเนี่ยวอลเปเปอร์กัดสายไฟกัดทุกอย่างนะคะด้วยความที่เขาเป็นสัตว์ฟันแทะเนาะเขาก็จะแบบว่าต้องแทะไม่งั้นฟัน
แทะนู่นแทะนี่
ใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่แทะนะคะฟันเขาเนี่ยก็จะยาวขึ้นมานะคะเขาต้องแทะนะคะเพื่อรับฟันตัวเองดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีกรงนะคะที่เป็นกรงเหล็กเนาะหรือว่าแบบก็ต้องเป็นกรงที่แข็งแรงมากๆอ่ะคือถ้าเป็นกรงแค่กรงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไม่อยู่นะคะทุกคนในอนาคตกระปุกก็แหกกรงได้นะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบลก็ต้องพัฒนากรงเหมือนกันกรงมงกรงไม้เนี่ยกัดแหลกเลยนะคะกระปุกเนี่ย นะคะเนี่ย นี่นี่นี่
เงียบเงียบอยู่ เงียบเงียบเหรอลูก
กระปุกมันหน้าโง่อะ
อ๋อเหรออะไร
อันนี้ไม่ใช่แค่กระปุกนะทุกคนคือเป็นสายพันธุ์ของเม่นยักษ์เลยนะคือหน้าตาเขาจะดูโง่ๆตื้อๆซื่อๆน่าเอ็นดูนะคะทุกคน
อืม
ใช่พร้อมกับผงโมฮอคอืม ชื่อ อื
อืม
ม
คือต้นแบบเขาเอามาจากเม่นมา
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะ
เออ
ทรงเม่นแล้วเอามาทำเป็นผมคน
เออแบบมีความใกล้เคียงนะ
เคไปแถมอีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะคือกระปุกเนี่ยเดิมแล้วชื่อปุกปุยนะคะแต่ว่าตอนนั้นน้องเขาไม่สบายเนาะเบลก็เลยเปลี่ยนชื่อนะคะให้ดูแข็งแรงมากขึ้นเรียกปุกปุยว่าปุกอยู่แล้วไงเบลก็เลยเอ๊ะอะไรที่มันชื่อว่าปุกหน้าก็เป็นกระปุกนั่นเองนะคะจริงๆชื่อปุกปุยเนาะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นเบลเรียกกระปุกปุยอะไรเงี้ยคือเบลก็จะแบบเอาสองชื่อมารวมกันนะคะทุกคน
กระปุกปุย
เขาก็ไม่ได้อันตรายนะทุกคน อะไรปุกไม่มีอะไรไม่มีอะไรหูมุดใหญ่เลย
เสียงเสียงอ้อไม่ชอบเสียงดังเลยอะไรเงี้ยใช่
ไม่มีอะไรหรอกทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาก็แบบเหมือนเด็กอะคนนึงอะทุกคนถึงเขาจะดูมีหนามหน้าตาประหลาดนะคะแต่นิสัยเขาก็ไม่ได้ประหลาดอะไรเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตเรานะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นทั้งหมดของชีวิตของเขาเลยค่ะดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะไปละบ๊ายบาย